สวัสดีครับครูจัดให้ฟรีสไตล์ครับวันนี้จะพากันเดินทางไปที่ศรีสะเกษนะครับผมก็จะไปอยู่เวรด้วยแล้วก็ จะก็ย่าจะไปหาคุณย่าด้วยวันนี้นะครับแต่น้องสายลุงไม่ได้ไปนะครับเพราะว่า เอ่อ มีภารกิจหลายอย่างที่บ้านนะครับถ้าน้องสายลุงไปคุณแม่ก็ต้องไปด้วยก็ก็จะลำบากนะครับหลายอย่างนะครับเนาะ
ตังไหม
ก็ไม่มีมีแค่นี้แหละ อันนี้ก็จะเดินทางนะครับผมแหน่
แล้วกระเป๋าตังค์อยู่ไหนเอามาให้หนูดูก่อน
วันนี้เอา เอารถนี้เก่งไว้ที่นี่นะครับเราจะไป รถ กระบะนะครับไปรีโว่กันนะครับ
อะไร
ก็จะเดินทางเอารีโว่ไปครับวันนี้
นี่ก็เคย
ส่วนน้องสายลุงไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรนะลูกนะเดี๋ยวพ่อมาไปสองวันสามวันเองเดี๋ยวมาแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายดิ บ๊ายบายดิ <laughs> ว่าแต่เขินอยู่นั่นนะ
บ๊ายบาย
ก็ย่าบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
ไปไม่กี่วันแล้วลูกเดี๋ยวก็มาแล้วลูก พอไปอยู่เวรไม่กี่วันเนาะ
น้องลุงน้องน้องลุงจอมเดินทาง
อะไรหนูนั่นแหละตอนนี้ก็เดินทางกันแล้วนะครับผมปลายทางอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับผม การเดินทางของพวกเรา สี่สิบหกนาทีครับมาไปครับเดินทางกัน ออกจากบ้านแล้วตอนนี้ วันนี้จะวิ่งทางลัดไปทางเมืองเมืองบัวของเกษตรวิสัยนี่แหละครับแต่มันก็จะเป็น รอยต่ออำเภอระหว่าง เกษตรวิสัยแล้วก็ท่าตูมนะครับอำเภอท่าตูมนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับก็จะวิ่ง ทางนั้นวันนี้นะครับเพราะว่า จะไปเวรเลยนะครับนะจะไปเวรเลย จะเปลี่ยนเส้นทางวิ่งนิดนึงตอนนี้หกโมงนะครับผมอ่าไปตรวจตาเวรนิดนึงครับผมไม่มีอะไรมากมาย ก็อยู่ที่กลางทุ่งนานะครับบ้านคนไม่มีเลยซึ่งผมเรียกที่นี่ว่าทุ่งกุลาร้องไห้นะครับที่มันเป็นเชื่อมต่อระหว่างร้อยเอ็ดกับสุรินทร์นะครับผมเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่และจะไม่มีบ้านคนเลยนะครับเป็นทุ่งนากว้างเลยนะครับผมแถวๆนี้นะครับ นะครับพอมาถึงตรงนี้มันจะเป็นสามแยกนะครับ ซ้ายมือจะไปท่าท่าตูมเนาะ ขวามือจะไปชุมพลบุรีนะครับผมก็ไปครับผมยาวไปครับทีนี้มุ่งหน้าสู่อำเภอท่าตูมครับผม จังหวัดสุรินทร์ครับเข้าสู่พื้นที่เขตสุรินทร์แล้วครับผม ตอนนี้ก็ถึงอำเภอท่าตูมแล้วนะครับนะแต่ยังไม่ถึงตัวเมืองเขานะครับนะเราเดินทางต่อไปครับเพิ่งผ่านเพิ่งข้ามสะพานแม่น้ำมูลมาตะกี้นะครับผม อ่าตอนนี้ก็มาจอดปั๊มปตทนะครับผม
โอ้ยโอ้ย
อ่า ปตทครับแวะเซเว่นก่อนครับ อันนี้อยู่อำเภอ รัตนบุรีนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับผม มาถึงรัตนบุรีนะครับจังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับผม
จะเอาอะไร
ย่าเขาอยากเข้าเซเว่นนะครับ เคยมาไหมนี่รัตนบุรีนี่เคยมาไหม ไม่เคย <laughs> ไม่เคยมานะครับรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ฮะ
เนี่ยค่ะ
ระวังระวังอย่ามาทางนี้
มีพอดีเลย
ได้อะไรนี่
ข้าวผัดไส้กรอก
ดีใจแหงดีใจแหงครับ
อ่ะถือเอา
ข้าวผัดไส้กรอกครับเนี่ย
เอาอะไรอีกคะ
โอ้อะไรครับเนี่ย
แม่สี
คุณแม่จะกินอาหาร ญี่ปุ่นนะ
อาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นก็คือมาม่านั่นเองครับผม
ไปซื้อขนมแล้ว
อ่ะไป
เหรอ เอาอะไรดี ว่าไป นี่ไงขนมอยู่ทางนี้ปะ อันนี้มันทางนี้เอาไป
ในรถมี
เอาอะไรเหนียวอะไรดี คุณแม่ก็ได้ข้าวฮะ โอ้ปลาปีก้าครับ
พอยัง
พอยังนี่หันหน้ามานี่หน่อย พอยัง พอแล้วเนาะไป โอ้ทักทายหน่อยนี่ <laughs> อันนี้สายลุงยังไม่มาด้วยเลย ยังไม่ครบองค์ประชุมนะครับนี่ตีปั๊มปตทนะครับอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนี่เฮ้ยหมามีหนาหมาเฝ้าด้วยดูดิ หมามานั่งเฝ้าไหมไม่รู้เนี่ย <laughs> เออระหว่างรอคุณแม่ไปเข้าห้องน้ำนะครับ ไม่รู้เนาะมาเฝ้านั่งเฝ้าเราเนี่ย
ไปถ่ายนี่ไม่
ถ่ายนี่ก่อนดีถ่ายพวกเราก่อน <laughs> วันนี้ก็จะเดินทางนะครับไปที่ทำงานนะครับนะตอนนี้ก็คือแวะเติมพลังงานก่อนเพราะว่าลากยาวมากลางทุ่งกุลามาเรื่อยๆแล้วก็ มาเนี่ยนะครับมาถึงอำเภอรัตนบุรีเดี๋ยวก็จะต่อเข้าไปก็อีกไม่อีกไม่นานนะครับก็จะเข้าสู่จังหวัดศรีสะเกษแล้วนะครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยวเราค่อยเดินทางกันต่อแล้วกัน ไปแม่มาแล้วไปขึ้นรถเดินทางต่อเราอีกไกลหน่อยนึง ไปครับเดินทางครับอยู่ในอำเภอ รัตนบุรีจังหวัด
แม่ว่ามานั่งกับแม่มา
สุรินทร์นะครับอีกไม่นานก็จะเข้าสู่
มานั่งกับแม่มา
นู่นแหละครับชายแดนจังหวัดศรีศรีสะเกษแล้วล่ะเนี่ยอำเภอนี้ติดกับ
กินอิ่มแล้วค่อยไปนู่น
จังหวัดศรีสะเกษอยู่แล้วนะครับนะเดี๋ยวก็
มานั่งลง ปิดไฟ
มุ่งหน้าสู่อำเภอโพธิสุวรรณต่อไปครับผมไป
มันอร่อยดี
บรรยากาศค่ำคืนนะครับตอนนี้หนึ่งทุ่มสี่สิบเอ็ดนาที ที่อำเภอรัตนบุรีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับก็จะเลี้ยวซ้ายตรงแยกตรงนี้นะครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับนะอุทุมพรพิสัยนะครับ ยาวไปทีนี้ จะเป็นถนนเส้นตรงยาวเลยนะครับก็จะผ่านอำเภอ อีกหนึ่งอำเภอนะครับข้างหน้านั่นแหละเดี๋ยวจะบอกว่าอำเภออะไรนะครับผม
เอาไปบันนี้ไปข้างหลัง
นะครับตอนนี้เราก็ ออกจากอำเภอโพศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษมาแล้วนะครับก็มุ่งหน้าสู่ แยกส้มป่อยน้อยนะครับนะ อำเภออุทุมพรพิสัยต่อไปครับผม นี่เข้าเขตแล้วครับป้ายขาวๆนี้ครับผม ก็เป็นเขตอำเภออุทุมพรพิสัยครับผม ตอนนี้ก็ถึงแยกส้มปล่อยน้อยนะครับนะ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปอำเภอราศีสไลยถ้าเลี้ยวขวาจะไปอำเภออุทุมพรพิสัยถ้าตรงไปตัวเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับเราจะตรงไปนะครับเพื่อจะไปเข้าที่ทำงานก่อนนะครับวันนี้ นะ นี่ครับบรรยากาศแยก
เป็นหยังอ่ะ
เอาละครับตอนนี้ก็ถึง อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ นี่นะครับสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับ ถึงราศีเรียบร้อยครับผม จังหวะนี้เลย เงียบดีเหลือเกินนะครับ <laughs> เออสภาพมันดึกแล้วก็อย่างนี้แหละนะครับนะมันดึกแล้วมันก็เงียบดีๆอย่างนี้นี่เองนะครับผม ภารกิจเรียบร้อยก็ตอนนี้เที่ยงคืนกว่าๆนะครับ ก็จะเดินทางกลับนะครับเกือบจะตีหนึ่งกว่าจะถึงบ้านก็ตีหนึ่งนะครับ งั้นก็ไปถ่ายให้ดูนะครับกับการสำรวจบริเวณพื้นที่นะครับ พอเป็นความลับทางราชการเออเอาโอเคครับกลับกันดีกว่าครับ สภาพบรรยากาศ กลางเมืองครับผม กลางเมืองราศีสไลย ถึงบ้านแล้วครับ เงียบดีเหมือนกันนะ <laughs> ลูกสาวก็นอนหลับสิครับดึกขนาดนี้ อ่ะลงลงลง ถึงแล้วครับ อ่าตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วครับก็เดี๋ยวจะไปเคลียร์ที่ที่นอนก่อนค่อยจะมาเอาลูกลงไปนอนนะครับเดี๋ยวให้เขานอนในรถก่อนสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยหลับกันหมดแล้ว นะครับหลับกันหมดแล้ว ครับผมก็ถึงบ้านเรียบร้อยเดี๋ยว พ <coughs> รุ่งนี้เช้าก็เจอกันกับคลิปต่อไปครับนะ เดี๋ยวว่าจะมาที่บ้านแล้วจะพาทำอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยไปดูกันดีกว่านะครับ โอเคนะครับวันนี้เพลียเพลียครับ ฝันดีครับทุกคนสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับ